อะไรคือเดรัจฉานกถาพิขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงอย่ากกล่าวเดรัจฉานกถาเห็นปานนี้คือพูดเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอัมมัตเรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องการรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานพาหนะ เรื่องหมู่บ้านเรื่องนิคมเรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องคนกล้าหาญเรื่องตรอกเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดเตล็ดเรื่องโลกเรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะถ้อยคำนี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัดความดับความรำงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพานเลย